ตัวนี้เป็นกางเกงในเก็บพุงค่ะ เอวที่เหมาะใส่ไปเจอมาแล้วคือของคนอ้วนจริงๆ แล้วคนที่สัดส่วนแบบแย่จริงๆหมายถึงฟางเนี่ยคือมันต้องเก็บเยอะจริงๆ มันไม่ใช่แค่มีพุงหมาน้อยเล็ก ๆ แล้วเราเก็บไปอะค่ะ แต่เนี่ยคือพุงแบบใหญ่ ๆ ก็เอาอยู่พุงหมาน้อยเดี๋ยวน้องน้ำก็จะมารีวิวเหมือนกันพุงหมาน้อยก็เอาอยู่พุงใหญ่ ๆ ก็เอาอยู่พุงแบบโตๆกลมๆก็เอาอยู่ วันนี้ฟางมีนางแบบสามคนคือตัวฟางเองน้องน้ำแล้วก็น้องพลอย เราสามคนพุงไม่เหมือนกัน เจ๊ฟางพุงพับนะคะ น้องน้ำเนี่ยเป็นพุงหมาน้อยเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มอ้วนเขาเพิ่งเริ่มอ้วนแต่เห็นไหมคะว่าน้องน้ำเนี่ยนมเขานำพุงนะ อกเขาใหญ่ เอวเขาคอดแล้วก็พุง แต่เจ๊ฟางเนี่ยพุงเนี่ยนำนมแบบเต็มๆ และคุณพลอยเชิญเลยฮะ น้องพลอยเขาจะเป็นพุงลูกนิมิตกลมๆ ไม่มีพับไม่มีชั้นกลมๆ เด้งๆ กลมๆ เด้งๆ นะคะ เราทุกคนมีความลับค่ะนี่แหละค่ะ แต่โชคดีเหลือเกินที่เจอตัวนี้ แล้วก็มาบอกเล่าให้พี่ฟังค่อยๆ ฟังกันไป ถ้าชอบก็ลองนะคะ มันดีจริงๆค่ะ มันดีจริงๆ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นจริง ๆ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เอวที่เหมาะใส่นะคะ ฟังขอคนเอวนะคะ ตั้งแต่ สามสิบหกถึงห้าสิบหก นิ้วค่ะ ขอคนเอวใหญ่ไซส์จัมโบ้เลย เอว สามสิบหกถึงห้าสิบหก มีแถบเก็บพุงหนึ่งคืบตรงนี้ และด้านล่างจะเป็น ซี ทู ทั้งหมดข้าวหลามตัด ด้านล่างจะเป็น ซี ทู ข้าวหลามตัด ไอตัว ซี ทู ตัวนี้แหละค่ะ ที่ยกก้นยกเอวยกสะโพกฟังขึ้นมา รุ่นนี้นะคะ ฟังขอคนเอวนะคะ ตั้งแต่ สามสิบหกถึงห้าสิบหก นะคะ สามสิบหกถึงห้าสิบหก นะคะ สะโพก หกสิบหก และที่สำคัญเลยคือกางเกงในเก็บพุงรุ่นนี้ไม่รัดรั้งวงขา วงขา free size สี่สิบ นิ้วใหญ่กว่าหัวแม่ค้ายืดให้ดูแบบนี้เลย วงขาใหญ่กว่าหัวแม่ค้า และมีแถบกันม้วนกันพับนะคะ หน้าสองหลังสอง หน้าสองหลังอีกสอง ตรงก้นก็ยังเป็น ซี ทู ข้าวหลามตัดแบบนี้ มีให้เลือกสองสีค่ะ ไซส์เดียวกันเอวนะคะ ตั้งแต่ สามสิบหกถึงห้าสิบหก วิธีใส่ค่อยๆดึงขึ้นทีละข้าง เดี๋ยวมาดูกัน หนึ่ง นาทีเปลี่ยนตัวเองให้สวยได้ง่ายๆ เสื้อตัวยืดธรรมดาที่เราใส่ยังไงก็ไม่สวยนะคะ เปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวมาดูกันที่ละค่ะ ถ้าเก็บสัดส่วนของเจ๊ฟังได้นะ จากคนพุงนำนมนะคะ จากคนพุงนำนมนะคะ จะเปลี่ยนไปยังไง นี่ฝั่งนี้ไปแล้วนะฮะ มาย้อยฝั่งนี้นะ มาย้อยพุงนำนมฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เห็นไหมเอ่ย มันเริ่มเว้าเข้าไปแล้วนะคะ มันเริ่มเว้าน้องเขาเริ่มเว้าเข้าไปแล้วนะคะ เขาเริ่มเข้าที่เข้าทางที่เขาควรจะอยู่แล้วนะคะ ที่ละค่ะ กางเกงในเก็บพุงนะคะ เก็บเข้าไปแล้ว เมื่อกี้พุงนำนมนะคะ เมื่อกี้พุงนำนมนะคะ เดี๋ยวเราจะมานมนำพุงนะคะ สัดส่วนเราจะชัดเจนขึ้นนะคะ กางเกงยีนตัวเก่งที่เคยใส่ได้ตอนท้องก็กลับมาใส่ได้อีกครั้งนะคะ เพราะมีกางเกงในเก็บพุงตัวนี้นะคะ และก้นที่ไม่มีก้นที่เหลว กลับมาเด้งกลับมาดึงอีก
ฮะ
กลับมาเด้งกลับมาดึงอีกกลับมาเด้งกลับดึงอีกครั้งตัวอื่นเหลวหมดเลยนะคะ
ฮะ
แต่ก้นเนี่ยเด้งมากแม่ ถ้าใครรับตัวนี้นะคะ เอวที่เหมาะใส่ของคนเอว สามสิบหกถึงห้าสิบหก สะโพก free size หกสิบหก วงขา free size สี่สิบ นิ้วพิมพ์รหัสคือ
เก้าไก่เก้าเก้าแปดดำ
กอไก่
เก้าเก้าแปดดำ
กอไก่
เก้าเก้าแปดดำ
นี่เลยค่ะ เสื้อตัวเดิมเลยฟังไม่ถอดเพราะว่าอยากให้ลูกค้ารู้ว่าฟังไม่ได้โกหกนะคะ อกเป็นอกเอวเป็นเอวโพกเป็น
หก
แล้วเมื่อกี้ที่พุงนำนมตอนนี้นมนำ
หก
ตอนนี้นมนำตอนนี้นมนำพุงเรียบร้อยแล้วค่ะ
หก
สัดส่วนมันก็เลยชัดเจนพอชัดเจนปุ๊บใส่อะไรก็
สวย
ใส่อะไรก็สวยใส่อะไรก็มั่น
ใช่
ใส่อะไรก็มั่นใจพิมพ์รหัสคือ
เก้าไก่เก้าเก้าแปดดำ
กอไก่
เก้าเก้าแปดดำ
หรือกอไก่
เก้าเก้าแปดเนื้อ
หรือกอไก่เก้าเก้าแปดเนื้อมีแถบกันม้วนกันพับนะคะ หน้าสองหลังสองพี่หักงอได้เลยซักเครื่องซักมือได้ ไม่ขึ้นสนิมพิมพ์รหัสกอไก่เก้าเก้าแปดดำหรือกอไก่เก้าเก้าแปด ใครมีพุงนะฮะมาทาง
เอ๊
ใครมีพุงมาทาง
เน
ที่รักด้านหน้าด้านข้างและด้าน
ลัน
ด้านหลังค่ะน้องน้ำเนี่ยเขาจะเป็นปีกนางฟ้าแต่คุณพลอยเนี่ยเขาจะไม่มีปีกเขาจะเป็นก้อนๆที่รักค่ะเขาจะเป็นก้อนๆใหญ่ๆนะคะขออนุญาตให้น้องๆใส่ให้ดูนะคะหนึ่งนาทีก็สวยได้ง่ายๆกับกางเกงในเก็บ
หก
มา ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนี่ซีทูข้าวหลาม
ตัด
ระบายอากาศระบายกลิ่นให้ดี และยกก้นยกเอวยกสะ
หก
นี่เลยค่ะเก็บพุงเก็บใจ จัดไป
เลิศ
จัดไป
เลิศ
นี่เลยค่ะสวยไปปังง่ายๆอกเป็นอกเอวเป็นเอวโพกเป็น
หก
กางเกงในเก็บพุงกอไก่เก้าเก้าแปด
ดำ
หรือกอไก่เก้าเก้าแปด
เนื้อ
และใครก้นเหลวนะรู้สึกไม่มีส่วนมีทรงใส่เสื้อผ้าไม่สวยก้นนะคะตูดปอดนะที่รักน้องน่ะซีทูข้าวหลามตัดยกก้นยกโพกยกก้นยกโพกขอดูเลยค่ะซีทูข้าวหลามตัดทั้งสองสีค่ะซีทูข้าวหลามตัดทั้งสองสีดูสีดำก่อนนะคะตรงช่วงเป้าแล้วก็ช่วงก้นที่เรายกขึ้นมาเนี่ยเป็นซีทูข้าวหลามตัดข้างบนจะเป็นแถบเก็บพุงแม่เหล็กข้างล่างจะเป็นซีทูข้าวหลามตัดค่ะข้างบนจะเป็นแถบเก็บพุงแม่เหล็กข้างล่างนะคะที่ราคาสีเนื้อก็จะเป็นซีทู
ข้าวหลามตัด
สีเนื้อก็จะเป็นซีทู
ข้าวหลามตัด
ข้าวหลามตัดแบบนี้ค่ะข้าวหลามตัดแบบนี้ทั้งก้นแล้วก็ด้านหน้าเลยนะคะถ้าใครรับตัวนี้กอไก่เก้าเก้าแปดดำหรือกอไก่เก้าแปดเนื้อไม่ต้องกังวลเรื่องต้นขาใครใส่เก็บพุงแล้วหลังต้นขาตัวนี้เก็บพุงนะคะวงขาสี่สิบนิ้วบวกบวกเลยนะคะสี่สิบนิ้วบวกบวกใส่สบายนะคะใส่สบายแล้วก็ไม่อัดแน่นไม่กดแน่นลิ้นปี่ตรงนี้นะคะใส่แล้วยังทำกิจกรรมได้ใส่ยังจอยได้นะคะใช้ชีวิตได้นะคะเนี่ยเหมือนที่ฟังไลฟ์สดแบบนี้นะคะไม่อึดอัดนะคะไม่อึดอัดถ้าใครรับตัวนี้กอไก่เก้าเก้าแปดดำหรือกอไก่เก้าเก้าแปด
เนื้อ
ที่ละขาไม่ม้วนไม่พับไม่ลอกไม่ดำ
จำนำไม่ได้
ลุกได้นั่งได้ลุกได้นั่งได้นะคะนั่งเก้าอี้ก็ตรงก็เตี๋ยวได้หมดเลยนะคะไม่ม้วนไม่พับไม่ลอกไม่ดำ
จำนำไม่ได้
พิมพ์รหัสคือ
กอไก่เก้าเก้าแปดดำ
หรือกอไก่
เก้าเก้าแปดเนื้อ